โอ้มึงคิดว่ามึงเป็น pro player
เออ
ใช่
ปรับปุ่มคิดว่าเป็น pro player
เออก็เก่งอะครับน้อง
เก่งขนาดนั้นเลยเหรอพี่เก่งขนาดนั้นเลยเหรอครับ
แล้วก็เดินไปเขา โดนยิงอะครับน้อง
แหม พออยู่หน้าล็อบบี้ปุ๊บกูลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดลงเกมปุ๊บแม่งชักปืนมากูดินน้ำมันเลย
อืม
จำไม่ได้ว่ะจำไม่ได้จำไม่ได้
จำไม่ได้ว่าจำไม่ได้จำไม่ได้
เราเจอกันสองเกมก่อนไง
ใช่เหรอวะ ใช่เหรอกูจำมึงไม่ได้วะมึงไม่ได้แต่งตัวงี้เนี่ย
ที่โดนผม
มันต่อย
มาต่อยเฮียเลย
กูโดนกระสุนยิงไอ้โง่
พวกกูยังไม่เคยตายเพราะหมัดแตกเลย
ล
ไป
งฟาร์มบ้านก่อนนะฟาร์มบ้านก่อนฟาร์มบ้านก่อนฟาร์มก่อน
เฮ้ยซ้ายมือซ้ายมือซ้ายมือโรงพยาบาลนะเห็นโรงพยาบาลได้ไหมเฮ้ยโรงพยาบาลกูจะไปอยู่โรงพยาบาลนะกูป่วยกูป่วยกูเจ็บสมอง
อ๋อเห็นแล้ว
มึงต้องให้หมอชอนเมอร์ฟี่มาช่วย
ชอนเมอร์ฟี่อีกแล้ววะ
ชอนเป็นใครวะ
โอ้
โอ้ยควายไม่ติดตามซีรีส์โง่
เออเหี้ยโง่
เฮ้ยใครยิงกันอะ
มันยิงจากไหนวะอ๋อเห็นละ
โอ้โหพวกมึงรู้กันโอ้โหดังสายฟ้าแลบแม่
สายฟ้าแล้ว
ไอ้ยังไม่มีโอ้โหเหลือแต่เศษขี้กูใช้
เอาว่าเดี๋ยวกูหอบถังน้ำมันไปตีมันก็ได้ง่ายดี
กูอยากได้กระทะมากเลยไม่ได้สักอันเลยเนี่ยไอ้วอน
โอ้ยเหี้ยแค่นี้ลงมานิ้วตีนกูก็หักและแย่ว่ะแดกน้ำก่อนแล้วกันเพื่อรักษานิ้วตีนตัวเอง
แดกน้ำน้ำเหี้ยน้ำกูดู
เดี๋ยวดูนะ
เฮ้ย
เอ๊ะ
เจอกระทะละ
เราอยู่นอกวงวะเรานั่งรถไฟไปได้เนี่ย
ใครห้าม
ใช่เดี๋ยวกูเลี้ยวซ้ายแล้วกูไปเลยดีกว่า
เอาเหี้ยนี่ไม่รอเพื่อนแล้วมึงคอยดูนะคอยดูนะโอ้พวกมึงออกจากโรงพยาบาลไปหมดแล้วกูก็อยู่คนเดียวเป็น10 ปีเลย
เลิก
ไอ้พวกเล่นไม่ดูแบบอะไอ้พวกเล่นไม่ดูแบบก็เป็นอย่างนี้แหละเวลาตายก็มาบ่น
ทำตัว ใช่ใช่เลิกทำตัวโง่ๆได้แล้ว
เออเล่นกับตัวโง่ได้ละ
เนี่ยเดี๋ยวกูรอรถไฟรางนี้มารางขวาเนี่ยรางซ้ายมันต้องปล่อยมันย้อนกลับไปก่อน
กูว่ามันล้างไม่ดีนะ
ล้างไม่ดีอีกแล้วอ่ะ
ละ
เอาไง
เราวิ่งตามรางได้ไหม
กูลองไล่โง่
พอละแสดงว่ามึงก็โง่มาก่อน
มึง เอาง่ายๆคือถ้ามึงลงไปมึงขึ้นมาไม่ได้อีกเลย
อุ้ยไอ้เจ๊พูดคำนี้แล้วเจ็บเจ็บ
ถ้ามันกลับไปที่เดิมกูจะโทษเอวินนะเว้ย
ไม่
อ้าวกระทะกระทะ
กลับไปที่เดิม กระถาโคตรห่วงเลยเฮียมึง เห็นมันนั่งรอไปเถอะวงไม่เจ็บหรอกวงไม่เจ็บหรอกวงแค่นี้เอง
เบื่อ
อ้าวสถานีเส้นทางนี้ถูกปิดเนื่องจากสัญญาณรบกวน ปะออกกันเถอะ
กูระเบื่อ
โอ้
ไอ้เหี้ย กูจะรู้ไหมว่าวงมันจะมาก็นั่งรอไปดิใช่
บวกเลยบวกเลยเชื่อกูบวกเลยบวกเลยเชื่อกู
มึงแข็งแกร่งขนาดนั้นเลยเหรอวะเลศกูต้องหาสไนไว้อยู่หลังมึงซะแล้วเพื่อนเพราะว่ามึงแข็งแกร่งมาก
กูรอดละกูรอดละใครจะตายก็ช่างแม่งอะ
เออกูก็รอละใครจะตายก็ช่างแม่งนะกูไม่กลับไปชุบด้วยไอ้เหี้ยถ้าเกิด
ยังชาร์จนาย
เออ
ตายวงเฮ้ยถ้าพวกตายวงเราจะไปชุบนะเว้ย
เออ
เออ
เราจะ
มึง
ประจานเรา
พูดเองนะ
จะประจานความโง่ประจานความโง่ของมันไป
มึงพูดเองนะ
เออให้มันใช้ความโง่มัน
มึงพูดเองนะ
เออกูเอง
มันใช้ความโง่มันตายไปซะ
เออพวกกูพูดเองแหละ
จากปากกูสองคนเลย
เออ
ได้เลยเพื่อนเฮ้ยเนี่ยมีคนได้ไปแล้วมีคนได้ไปแล้วมันมีไอ้ปืนนั้นมาแล้ว
แต่เรายังไม่กิน
ปืน airdrop
เหมือนกู้อ่ะปืน airdrop ปืนโง่ๆอ่ะ
โอ้ว้าวว้าว
เราโคตรท้าทายอ่ะ
โอ้ยเฮ้ย20 วิว่ะวิ่งทันวงปะวะ
วิ่งเลยใช่ไหม
กูเอาทัน
ปีศาจเราวิ่งเถอะ ปีศาจเราวิ่งเถอะ
วิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้วครับโอ้ย10 วิแล้วจ้า
อยากชนะใจมันต้องนิ่งใจมันต้องนิ่งเว้ยอย่าให้สมองควบคุมร่างกายเว้ยจงให้ร่างกายขยับตัว
เย่ละ
หน้ามีคนหน้าเรามีคน
ไม่เห็นไม่เห็นหน้ากูต้องมาอยู่ตรงหน้ากูดิเหี้ยมึงต้องบอกดิว่าข้างหน้า
มีคนแหละ
มันมี
เออมึงตกภาษาไทยอ่ะเดี๋ยวมึงตกภาษาไทยอ่ะ
กูถึงวงแล้วนะ
เออมึงไม่เก่งภาษาไทยอ่ะไปเรียนใหม่ไหมกูโอ้กูเข้าใจไงว่ามึงเป็นคนสเปนอย่างเงี้ยอะไรเงี้ยลูกครึ่งสเปนใจหน่อยวะ
ดีนะมันไม่เป็น
แม่ง perfect team no สุดๆอะเกมเนี้ย
ยังไม่มีความเป็นทีมอ่ะ
โดนกูเลือดจอไม่ถนั่ดแล้วกูยิงไม่โดนเลย
นี
ใช่ป่าวะจากเกมที่แล้ว
แหลกรถเหรอเออมึงปูเล่นก็ได้นะเว้ย
เฮ้ยมันหายไปไหนวะโดมเฮ้ยมันหายไปได้ไงอ่ะ
นี่ไงกูไล่ต่อยมันอยู่เนี่ย
เอาได้ต่อย
ตายสิ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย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 
ที่โดน
เพื่อนมันยิงกู
เสียงเสียงเสียง
อุ้ยกูล้ม
อ้าวอ้า
เรียบร้อย
เจอแล้วเจอแล้ว
วอ้าว
เรียบร้อ
โอ้
อ้
ย
โห
าวอ้าวใครตายวงก็ใครตายวงไม่ชุบนะครับ
เรียบร้อย กูไม่กลับไปชุบด้วยไอ้เหี้ยถ้าเกิดตายวงเฮ้ยถ้าพวกตายวงเราจะไม่ชุบนะเว้ย
เออ
เออให้มันใช้ความโง่มัน ใครตายวงไม่ชุบนะครับ
อะไรพวกกูไม่ได้ตายวงพวกกูไม่ได้ตายวงพวกกูอยู่นอกวงแล้วมาชุบเลยมาชุบเลย
โอ้มาชุบกูเลยมาชุบกูเลยมาชุบกูเลย
ชุบเลยชุบเลยกูอยู่นอกวงแล้ว
กำลังวิ่งไปกำลังวิ่งไปกำลังวิ่งไป
เฮ้ยโอ้โหหลายนัดหลายนัดโดนอยู่นะมึงชุบทันป่าวะ มันวิ่งเข้าไปหมู่บ้านข้างหน้าแล้วอะไม่ต้องเอาหรอกมั้ง
ฆ่ามันซะ
ไม่มีกระสุนเขียวแบ่งให้กูสัก30 นัดได้ปะ กระสุนเหนียวเอยสักกระสุนเขียวสัก10-20 นัดก็ได้
เหนียว
กระสุนเหนียว
เหนียว
เออกูร้องเหนียวเลยนะเนี่ยกูอยากได้มากเลย
มันเหนียวอะไรเหรอ ยิงดี
ไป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 เข้าวงเข้าวงวิ่งวิ่งไปที่สามแยกเนี่ยตรงเนี้ยน่ะไปให้ทันก่อน เฮ้ยโอ้โหแม่งวงมันไปกลางทะเลว่ะเราจะเข้าไหนดีเราจะเข้านี่หรือว่าเข้าสามแยก
เข้าสามแยกเข้าสามแยก
เราหารถดีกว่าว่ะ น่าจะมีวะ
มึงจะไปกันทางไหนมึงจะไปจากมึงจะไปอยู่จากนี่วิ่งไปนี่แล้วก็วิ่งไปนี่เหรอ
ใช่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 ประมาณนั้นแหละ
พวกมึงคุยภาษาอะไรกันวะ
แย่ว่ะ
เออไอ้โง่มึงดูดิที่วินทำให้อ่ะไอ้โง่
มึงกด
ครับครับขอโทษครับ ขอโทษขอโทษขอโทษ
ลุมด่าไอ้สัส
เออพวกกูขอโทษพวกกูขอโทษเดี๋ยวพวกกูขอโทษ
แม่ง
ข้างๆเรามีคน
ว่าแล้วไอ้เหี้ย
วินไม่ทันวินไม่ทันโดดลงน้ำไปเลย
ข้างๆเรามีคนหนึ่งคน
เราจะเข้านี่หรือว่าเข้าสามแยก
เข้าสามแยกเข้าสามแยก
เหี้ยกูไม่น่าไปสามแยกมึงเนี่ย
โอ้ยโอ้ยคนยิงกู
เออกูเห็นละ มันอยู่ข้างหน้ากูเนี่ย มึงว่าพวกเราจะตายวงแล้วพวกเราจะโง่กันทุกคนเลยเปล่าวะ อาแขนอาขานั่งรอเลยกูนั่งชมธรรมชาติแป๊บนึง กูนั่งชมธรรมชาติแป๊บนึง
กู
กูไม่ไป กูไม่ไปเลยไอ้เหี้ยกูอยู่นี่แหละ
กู
ว่าไงเพื่อนหมุนยิงเรายังมีความสุขกันอยู่
เฮ้ยวิน กูเรามีความหวังว่ะ กูเรามีความหวัง
ความหวังว่า
เราต้องปั๊มยาเราขึ้นเนี่ยเราต้องขึ้นไอเนี่ยคือมันขบวนมันมีมอเตอร์ไซค์อยู่ข้างหลังกูเนี่ยเอาไหม
ความหวัง
เออนี่เนี่ยมอไซค์เนี่ยแล้วมึงก็วิ่งมา
เอาไหม
เอา
ลายเนี่ยมึงขับมาลายเนี่ย
เออไปดิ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 ไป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 
ขบวนขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อนแล้วก็วิ่งวิ่งวิ่งตามไอ้ขอบนี่ไป
เราจะขึ้นยังไงวะ
มึงอัจฉริยะเหมือนเล่นดิไอเล่นเป็นนักปีนเขาเก่า
มึงดูไอ้เล่ดิ
ไอ้เชี่ยแม่งขึ้นไม่ได้ เปลี่ยนที่เปลี่ยนที่
กูนั่งกูไม่สู้แล้วเว้ยกูนั่งชมธรรมชาติแล้วรอแป๊บนึง
โอ้โห ไอ้มึงสู้ชีวิตเลยดีเราจะไปสู้กับคนแล้วตอนเนี้ย
มึงดูไอ้เล่เดี๋ยวมันร้องโหยหวนแล้วไหน
เฮ้ยเฮ้ยอะไรคือสำเร็จอะไรคือสำเร็จวิ่งเล่นวิ่งปล่อยไอ้เหี้ยอะไรความหวังไปสร้างความหวังในตัวเองหน่อยเพื่อนขอละ ดีดีมาแล้ว
คนที่หมด passion ในตัวเองไงไม่สมควรที่จะมีชีวิตต่อไปหรอกเว้ย
เย็ดเย่
โอ้โหสู้ชีวิตครับสู้ชีวิตครับสอง
อย่า อื้อ อ่ะ
หนึ่งตายกลางอากาศเลยตายกลางอากาศเลย
อ่ะ โอ้โห เอาอย่างน้อยการตายของนี่ก็สง่างามที่สุดแล้ว
ไอ้เหี้ย
กูพอแล้วนะเว้ยกูพอแล้ว
ตัดคลิปตัดคลิป
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอย่าพอดิจะพอดิจะไม่มีคำว่าพอ
ตัดคลิป ไอ้สัตว์